ธรรมะจากสวนโพธิ์ ตอนที่ สิบสี่ ตรงกับวัน ตรงกับวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า นัตถิอัตตสมังเปมัง แปลว่า ความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี ความหมายตรงนี้ ก็แปลว่า เราจะรักใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์หรือสิ่งของ แต่สิ่งที่เรารักอยู่ประจำหรือมากที่สุดก็คือตัวเราเอง ตั้งแต่เราเกิด เพราะว่าเรามีความเจ็บใจบ้าง มีความทุกข์กายบ้าง เราก็พยายามรักษาตัวเอง บำรุงร่างกายตัวเอง บำรุงจิตใจตัวเอง ให้มีความปลอดภัย ไม่เจ็บไม่ป่วย หิวเราก็กิน มีความทุกข์เราก็ปลด ฉะนั้นเราเกิดมาเรามีความรักพ่อรักแม่ รักสิ่งของ รักของเล่น รักของกิน รักของใช้ หมายถึงว่าความรักที่ มันเกิดจากการที่เราหาได้มาด้วยความลำบาก เราก็เป็นเจ้าของหรือสิ่งไหนที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบากมันมีค่า เราก็มีความรักมาก มีความหวงแหนมาก เมื่อเรา มีสิ่งของต่างๆแล้ว เราอาจจะยังไม่มีความเข้าอกเข้าใจว่าความรักมันมีหลายแบบ ความรักลูก เมื่อตอนที่เราอยู่กับพ่อกับแม่ เราก็ไม่รู้ว่าเรานั้น พ่อแม่รักมากแค่ไหน ห่วงมากแค่ไหน แต่เมื่อเรามีลูก เราเป็นห่วงลูก มีความรักลูก สงสารลูกในเวลาที่ลูกมีความทุกข์ มีความเจ็บป่วย มีความเดือดร้อน เราก็ยิ่งมีความเข้าอกเข้าใจพ่อเข้าใจแม่ ว่าท่านมีความรักต่อเรามาก เหตุนั้น ความรักเป็นเรื่องที่ดีงาม เป็นเรื่องที่ทำให้จิตใจของบุคคลเหล่านั้นอ่อนไหวอ่อนโยน แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจในชีวิตมากขึ้น เราจะมีความสงสารตัวเองมากขึ้น เราจะมีความรักพ่อรักแม่เข้าใจพ่อเข้าใจแม่มากขึ้น แต่ก็มีบุคคล บางจำพวก ที่ว่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง เช่นว่ายอมทำร้ายตัวเอง ยอมฆ่าตัวตาย เพราะประชดประชันคนอื่น ประชดประชันพ่อแม่ หรือบางทีโกรธพ่อโกรธแม่ ถึงกับว่าทำร้ายตัวเอง ให้ตัวเองนั้นตายจากโลกนี้ไปจะได้สมน้ำหน้า อันนี้จึงเป็นเรื่องที่บาปมาก หรือว่าสามีภรรยาผู้ที่ มีความรักมีความหวงแหนเกิดขึ้น โดยที่เอาความรักเอาความใจใส่นั้นไปผูกพันอยู่กับ สามีอยู่กับภรรยามากเกินไป จะลืมความรักที่พ่อแม่ให้มาเลี้ยงดูมา ก็คือบางทีก็ทำร้ายตัวเองเพื่อต้องการที่จะให้สามีให้ภรรยานั้นสมน้ำหน้าหรือเสียดายในตัวเรา จึงเป็นเรื่องที่ผิดและเป็นเรื่องที่บาปมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักก็ตามเมื่อถูกหักหลัง หรือว่าถูกทอดทิ้งหรือเขาเปลี่ยนใจไปมีคนใหม่ เราควรที่จะต้องรักตัวเอง เพราะสิ่งต่างๆหรือสิ่งที่เราสูญเสียไปนั้น มันสามารถที่จะหาได้มีใหม่ได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า คนเรามันเกิดมาเพราะกรรม ถ้าเรามีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องเวรเรื่องกรรม เราก็จะมีความเข้าใจว่า ไอ้ความพลัดพรากไอ้การที่เราถูกทิ้ง ก็เกิดจากหมดบุญหมดกรรมที่สร้างกันไว้ในชาติปางก่อน จึงมีเรื่องที่จะต้องไปเจอคนใหม่ จึงทำให้สามีหรือภรรยาเนี่ย มีความทุกข์ใจ มีความลำบากใจ อึดอัดใจ เหมือนกับถูกทอดทิ้ง ถูกหักหลัง และบุคคลที่เลิกกันก็ตาม บางทีก็ถูก ทิ้งลูกไปด้วย เกลียดลูกไปด้วย เวลาเรามีความรักเราก็รักลูก รักสามี รักลูกหญิงลูกชาย แทนสามี แทนภรรยาที่สร้างมาด้วยกัน ที่เกิดมาจากเรา แต่พอเวลาเลิกกัน ไอ้ส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวลูกมันก็คือตัวเรา เราจะทิ้งไม่ได้ เราจะไปทำร้ายลูกไม่ได้ อย่าไปคิดว่าในตัวของลูกมันมีเชื้อของสามี มีความรักของสามีอยู่ด้วย เมื่อเราทำร้ายตัวเอง ทำร้ายลูก ทำร้ายครอบครัวแล้ว เราจะสะใจ นั่นยิ่งบาปมาก แค่ฆ่าตัวตายก็บาปมาก ยิ่งฆ่าลูกยิ่งบาปหนักเข้าไปอีก เพราะเขาต้องมีอนาคตต่อไป และเหตุผลอะไรทำไมลูกจึงต้องเกิดมาเจอความผิดหวัง ที่พ่อแม่จะต้องเลิกลากันด้วย อันนี้ก็เกิดจากพ่อแม่เขาหมดบุญหมดกรรม หมดบุพเพสันนิวาสด้วยกัน ลูกที่มาเกิด ลูกหญิงลูกชายก็เป็นส่วนที่เคยสร้างบุญสร้างกรรมมาด้วย ก็หมายถึงว่าเคยพรากลูกพรากแม่พรากพี่พรากน้องเขา พอเกิดมาชาตินี้ครอบครัวก็ไม่ค่อยมีความสุข ต้องแยกกันอยู่แยกกันทำมาหากิน ซึ่งเป็นเหตุให้การเรียนการศึกษาการทำมาหากินมีความหยุดชะงัก หรือสะดุดลงกลางคัน ฉะนั้นบุคคลผู้ฉลาดที่มีความเข้าอกเข้าใจในธรรมะในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่ควรที่จะต้องมีความทุกข์ใจลำบากใจ ให้เราคิดว่าเป็นเรื่องของเวรเรื่องของกรรม ที่เขาได้สั่งสมกันมา แต่ตัวเราเองนั้นก็จะไม่ก่อบาปก่อกรรมอย่างนั้น เราก็ทำความดีเรารู้ความพลัดพราก เรารู้ความเป็นลูกกำพร้า เราก็จะไม่ทำอย่างนั้น จะต้องรักกันไปจนกระทั่งวันตาย ฉะนั้นจงรักตัวเองให้มากกว่าคนอื่น อย่าไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง บางคนถึงกับว่าแม้แต่ของที่ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจ เมื่อทำไม่ได้อย่างใจ บางทีก็ทำร้ายตัวเองประชดตัวเองนั่นยิ่งหนักไปใหญ่ แม้แต่ของที่ไม่มีวิญญาณ ยังไปทุกข์ยังไปโทษยังไปโกรธ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำใจได้ก็คือให้นึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความพลัดพรากเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของโลก ไม่ใช่มีเฉพาะตัวเราแต่มีมานานแล้วเจริญพร